ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 วันนี้จัดให้ 10 คู่จุกๆ คู่แรกเป็นบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกและเป็นคู่ดึกสุดลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าคู่นี้เตะกันตี 3ฟอร์มของเจ้าบ้านหงแดงยังคงร้อนแรงต่อเนื่องซึ่งต่างจากแอสตันวิลล่าแพ้มา 3 เกมติด วันนี้ดูรูปการยังไงลิเวอร์พูลก็น่าจะเก็บแต้มได้ แต่ก็จะประมาทวิลล่าไม่ได้ช็อตเด็ดให้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือน 2-1 คู่ต่อมาเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันคู่นี้เตะกัน 4 ทุ่มผลงานของเวสต์แฮมยังดูไม่ค่อยดีถึงแม้ว่า 2 เกมหลังสุดจะเล่นในบ้านแล้วชนะได้ แต่วันนี้จะไม่มีทั้งคูดุสและเอสันอันวาเรสที่ติดโทษแบนทำให้กองกลางและแนวรุกน่าจะอ่อนกำลังลงช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ 1-1 คู่ต่อมาคริสตัล พาเลซเปิดบ้านเจอฟูแล่มเตะกัน 4 ทุ่ม ถ้าตามรายชื่อของพาเลซตัวเจ็บเพียบวอลตันเอเซ่และเลอมาลงไปถึงตัวแบนอย่างวิลฮิลช์ดูแล้วขุมกำลังเป็นรองช็อตเด็ดให้ฟูแล่มบุกชนะ 2-1 คู่ต่อมาเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอบอร์นมัธเตะกัน 4 ทุ่มทั้ง 2 ทีมกำลังมีความมั่นใจเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านแข็งแกร่งไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลแต่บอร์นมัธก็เพิ่งปราบทั้งอาร์เซนอลและแมนซีมาได้เชื่อว่าเกมนี้น่าจะสูสีและมีประตูให้ดูเยอะช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ 2-2 หรือถ้าจะมีผู้ชนะเบรนท์ฟอร์ดอ่านเฉือนได้ 2-1 คู่ต่อมาวูฟแฮมตันเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมตันคู่นี้เตะกัน 4 ทุ่มเกมนี้เหมาะที่สุดที่วูฟแฮมตันจะเก็บ 3 แต้มแรกได้เพราะเซาท์แฮมตันเองเมื่อเล่นเป็นเกมเยือน 5 นัดในลีกก็ยังไม่ชนะใครแพ้ทั้ง 5 เกมช็อตเด็ดให้วูฟเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่ต่อมาไบรตันเปิดบ้านเจอแมนซิตี้คู่นี้เตะเที่ยงคืนครึ่งดูจากขุมกำลังและฟอร์มไบรตันก็ยังเป็นรองซิตี้วันนี้ซิตี้มีตัวหลักกลับมาเควินเดอะบอยแซวินโยแต่ด้วยความที่ไบรตันเป็นทีมที่เอาชนะได้ด้วยยากช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ 2-2 หรือเป็นแมนซิตี้เฉือนได้ 2-3 คู่ต่อมาซังเปาลีเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่บาเยิร์นพ่ายแพ้ให้บาร์เซโลนาในศึก UCL 4-1 หลังจากนั้นอีก 4 เกมพวกเขาชนะทุกเกมแล้วเก็บคลีนชีทได้ทุกนัดช็อตเด็ดให้บาเยิร์นบุกชนะซังเปาลีไม่ 2 ก็ 3-0 คู่ต่อมายูเวนตุสเปิดบ้านเจอโตริโนเตะตี 2:45 ดาร์บี้เมืองตูรินย่อมเดือดอยู่แล้วแต่จากสถิติยูเว่ไม่เคยแพ้โตริโนในบ้านเลยตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปัจจุบัน และผลงานของยูเว่ก็ยังคงได้มาตรฐานกว่าช็อตเด็ดให้ยูเว่เฉือนโตริโน 1-0 คู่ต่อมาเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอโอซาซูน่าเตะกัน 2 ทุ่มข่าวดีมาดริดจะได้โรดิโก้กลับมาเป็นตัวเลือกในแนวรุก และเชื่อว่าการที่พลาดท่าแพ้คาบ้านมา 2 เกมติด วันนี้พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองแพ้อีกเด็ดขาด แต่โอซาซูน่าก็ฟอร์มดีอยู่อันดับ 5 ของตารางช็อตเด็ดให้เรอัลมาดริดเฉือนได้แค่ 2-1 คู่สุดท้ายไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสอองเช่เปิดบ้านเจอเปเอสเชเตะกันตี 3อองเช่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีไม่แพ้ใครมา 4 นัด ส่วนเปเอสเชกล้ำศึกหนักมาเมื่อกลางสัปดาห์ด้วยการเปิดบ้านแพ้แอตมาดริดแต่ยังมองว่าเปเอสเชเหนือกว่าแต่น่าจะทำได้แค่เฉือนช็อตเด็ดให้เปเอสเชบุกเฉือนแค่ 2-1 จัดไป